เทคนิควิธีการปัดคิ้วสไตล์สายฝอไม่ยากอย่างที่คิดนะครับลำดับแรกนะครับให้เราใช้เจลปัดคิ้วให้มีลักษณะฟุ้งๆแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเข้มจะเลือกใช้ที่ยกกระชับหางตานะครับในการติดเพื่อที่จะให้ตาและคิ้วของเรานั้นเป็นสไตล์ foxy วันนี้นะครับเข้มจะเลือกใช้ที่เขียนคิ้วเนื้อครีมของ JOKO Brow Pomade นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เลิศมาก เห็นไหมครับว่าเข้มอาจจะใช้เทคนิคในการปัดเฉพาะบริเวณส่วนของหางคิ้ว เพื่อที่จะให้คิ้วนั้นดูเป็นทรง และที่สำคัญนะครับเทคนิคการปัดคิ้วสไตล์แบบนี้นะครับให้เราปัดบริเวณส่วนของหัวคิ้วโปร่งๆนะครับเพื่อที่จะให้เห็นเส้นของขนคิ้วนั้น ดูมีความเรียงเส้นเห็นปะแม่ปัวมาก และที่เลิศไปกว่านั้นนะครับเนื้อครีมตัวนี้ติดทนนานกันเหงื่อกันน้ำได้แบบ number one ยืนหนึ่งนะน้องนะ เลิศที่สุดก็คือทนุถนอมขนคิ้วไม่ให้หลุดไม่ให้ร่วงด้วย ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการใช้แป้งแข็งนะครับในการปัดบริเวณใต้ท้องคิ้วของเรานั้นให้ดูมีความสว่าง เพียงเท่านี้การเขียนคิ้วสไตล์สายฝอก็เลิศก็ปังก็ number one นะน้องนะ ยังไงหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับชัยชนะเมคอัพด้วยนะจ๊ะ